แปลกมากๆหายจริงๆนอนกัดแข่วกัดฟันยามมื้อคืนการันตีร้อยทั้งร้อยนะครับหายอีหลีนะครับบ่มีกัดแข่ว สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับคอมเมนต์มาถามกันเยอะนะครับเรื่องนอนกัดแข่วกัดแข่วกัดฟันบ่เจ้าเวลานอนน่ะนะ <laughs> มันรำคาญคนอื่นเขา <laughs> มันเป็นตาย้านพร้อมบางคนก็กัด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 แล้วก็ ตามตูดพร้อมบางคนก็ฟี่ออกปากอีกต่างหากนะครับนี่คืออาการคนนอนกัดแข่วหรือว่ากัดฟันบ่ยากการแก้นอนกัดแข่วเวลากลางคืนตามภูมิปัญญาของผู้เฒ่าง่าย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 เน้นเลยหายอีหลีอีสานบ่เจ้าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็นอนกัดแข่วเฮือนเพิ่นเอาอันนี้ให้กินเที่ยสองเที่ยหายมิดซิลีหายอีหลีอันนี้บ่แม่นไร้สาระบ่แม่น โมเมนะพี่น้องมันคือมัน บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละเพราะว่ามันเป็นจริงมีประสบการณ์โดยตรงแล้วสิแก้วิธีใดพาบักพร้าวกินก่อนฟันโชะ <laughs> หมากพร้าวหรือว่าโคโคนัทเปิดงัดฝาขึ้นเลยอันนี้ก็สิกินน้ำนะครับกินให้ล่อหน้าล่อตาเจ้าซื่อๆนั่นแหละ โอ้ <laughs> หอมหวานกะบักพร้าวนี่แหละที่แก้นอนกัดแข่วกัดฟันยามมื้อคืนอันนี้แปลกแต่จริงนะครับ คือเขาต้องเอาแค่ขอให้เป็นมะพร้าวที่เพิ่นล่างหน้าหน้าคนเสียชีวิตก่อนสิเผานะครับขอแบบล่างหน้าศพนั่นแหละนะครับ ก่อนก่อนสิขึ้นเมรุเนี่ยเพิ่นเสียวน้ำมะพร้าวไปล่างหน้าแล้วเขาเอาเนื้อเอาเอาเฉพาะเนื้อนะครับเอาเฉพาะเนื้อมากินเท่านั้นเองถ้าเพิ่นเอาล่างแล้วเขาก็ขอขอเนื้อขอลูกมะพร้าวมาเลยนะครับแล้วก็มา ไปกินกินเนื้อมันประประมาณจากซ้ำนี้นะครับก็กินธรรมดาเขานี่แหละนะครับก็คำสองคำเท่านั้นเองอันนี้รับรองว่าบ่มีอีกบ่มีเสียงกัดแข่วกัดฟันยามมื้อคืนอีกต่อไปเลยแหละแปลกมากๆแต่ก็หายจริงๆเรื่องกัดแข่วกัดฟันบ่มีผู้ใดพิสูจน์ได้ว่าเป็นเพราะอีหยังแค่บักเนื้อบักพร้าวธรรมดาแต่มันหายทุกรายหายแบบร้อยทั้งร้อยก็หายร้อยนั่นแหละนะครับเรื่องกัดแข่วนี่ แค่บักพร้าวล่างหน้า ไอ้ผู้คนเสียชีวิตก่อนเขาเมรุเท่านั้นเองนะครับเขาก็ขอมาจากน้อยนึงจากซีกนึงเท่านั้นแหละยิ่งเด็กๆนอนกัดแข่วยามมื้อคืนเนี่ยซ้ำนี่ให้กินโลดเนี่ยตกยามมื้อยามมื้อคืนมานี่มิดซีรีมิดอิงติ้งบ่มีจะกินประมาณนี้นะสิกินให้เบิ่งอันนี้บ่แม่นนั่นนะอันนี้เอามาเพื่อเป็นแนวทางของพี่น้องนะครับกินให้เบิ่งฮะ มันก็ธรรมดานะครับบักพร้าวธรรมดา เน้นอีกทีนะครับ การแก้นอนกัดแข่วกับกัดฟันยามเมื่อคืนด้วยด้วยเนื้อบักพร้าวนี่ ต้องเป็นบักพร้าวที่ผ่านจากการเอาน้ำนี่ไปล้างหน้าศพก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาเนื้อมันมากินบ่แม่นว่าเอาบักพร้าวสิมากินมันแก้ได้บ่แม่นนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับคือเป็นโบราณเพิ่นมาว่ามามันก็เป็นจริงตามคำโบราณของเพิ่นอีหลีนะครับ ขอแค่ผ่านพิธีการนั่นหน่อยนึงเท่านั้นเองนะครับ สุดยอดเลย วิธีนี้ใส่ได้ตั้งแต่เด็กน้อยฮอดผู้เฒ่ามับ <laughs> แล้วก็หายไปเรื่องกัดแขวบ่มีรำคาญบ่มีให้ได้ยินเสียง <laughs> บางคนก็สิว่า บักพร้าวจังซี่มันก็สิหายากตัวว่า มันบ่ยากดอกถ้าเฮาสิหานะครับ เพราะว่าพิธีนี่เฮามันมีอยู่ มีอยู่ทุกหมู่บ้านทุกนั่นแหละนะครับ เพราะว่าต้องเอานี่ไปล้างก่อนก่อนสิขึ้นนั่นตอนนั้นเองนะครับ อันนี้หาง่ายๆ ขอให้กล้ากินบ่แม่นว่าโอ๊ยนั่นแล้วไม่กล้ากินหรอก นั่นก็สิก็แล้วแต่ <laughs> ด้วยอาการคนนอนกัดฟันยามเมื่อคืนนี่ คนเป็นกันเยอะ เพราะว่าเม่นถามกันมาเยอะ อีสานบ่เจ้าก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนะครับ ประสบการณ์จากโตอีสานบ่เจ้าเองนะครับ อันนี้การันตีร้อยทั้งร้อยนะครับ หายอีหลีนะครับบ่มีกัดแขวบ่มีให้รำคาญ <laughs> วิธีนี้หายอีหลี ได้ซื้อบ่บ่ได้เสียเงินบ่บ่ก็ลองหามาทำเบิ่งนะครับ สวัสดีครับ